ห้าปีแล้วเนอะไม่ได้เล่นหนัง
ใช่ครับผม
กลับมากลับมาอีกครั้งเป็นไงฮะกลับเข้ามาทำบทบาทว่า
ก็ กลับมาอีกครั้งในบทบาทที่โตขึ้นครับผม เพราะว่าตอน ห้า ปีที่แล้วเนี่ยเราเล่นเมไหนไฟแรงเฟอร์เรายังเป็นเด็กที่ ผอมๆตัวเล็กๆอยู่เลยอ่ะในตอนนั้นเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เราเพิ่งเริ่มเข้าวงการมา แล้วพอเรื่องใหม่เรื่องไอ้คนหล่อลวงเนี่ยก็เป็นสิ่งใหม่ที่ challenge ในชีวิตผมเหมือนกันเพราะว่าได้เล่น character ที่โตขึ้นแล้วก็ สนุกมากขึ้นครับ
ที่ว่าโตขึ้นนี่คือโตขึ้นยังไงบ้างอะคะ character
โตขึ้นยังไง
อ่ามันจะเป็น อืม
ไม่ได้
ก็โตขึ้นในรูปร่างด้วยครับผมหมายถึงว่ารูปร่างเราก็โตขึ้นแล้วก็ทรงผมอะไรเงี้ยมันก็จะเปลี่ยนไปจากจากเดิมใช่ครับ
ในเรื่องบทบุกในในที่ตัวตัวละครบทของตัวละครมันพัฒนาขึ้นมาอย่างไงสำหรับความรู้สึกของแบงค์เอง
ก็พัฒนาขึ้นมาจากตอนแรกที่มีเมไหนคนเดียวที่สามารถช็อตไฟฟ้าได้ใช่ไหมครับตอนนี้ผมสามารถปล่อยไฟฟ้าได้แล้วด้วยเหมือนกัน
เรื่องนี้จะเป็นแนวนั้น
ใช่ครับผมล้อเล่นล้อเล่นหลอกหลอกหลอกเข้าเข้า
<laughs>
concept ไหมครับมันจะเป็นแบบคนหลอกหลอกกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ ทำงานกับพี่ณเดชน์เป็นไงบ้างฮะ
สนุกมากครับพี่ณเดชน์เป็นคนที่ friendly มากแล้วก็เป็นนักแสดงที่เก่งทำการบ้านมาละเอียดมากครับ
ทำทั้งพี่ณเดชน์ทั้งใบเฟิร์นเลย
ใช่ครับคือสองคือ พอเรามาร่วมแสดงในเรื่องนี้ด้วยเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเป็นน้องเล็กในวงการบันเทิงที่เข้ามาอยู่ในกลุ่มอเวนเจอร์ที่เขาแสดงเก่งมากๆทั้งพี่ณเดชน์ ใบเฟิร์นพี่แหม่มพี่เผือกอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่อายุน้อยที่สุดในในวงการบันเทิงในเขาเรียกว่าอะไรอะในการเข้ามาในวงการอะไรเงี้ยแต่ก็พอได้มาเจอพี่ๆเขาก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าการแสดงมันยังมี อีกหลาย way ที่ให้เล่นอะไรเงี้ยครับมันก็สนุกมาก
ที่จริงเรา ตัวตัวเราเองก็ขึ้นชื่อในการสวม character อยู่แล้วแต่พอมาเจอสิ่งระดับนี้เธอยังกลัวอีกเหรอ
ๆ ก็มันมันไม่ได้เรียกว่ากลัวครับแต่ว่ามันเป็นเรียกว่า พอเราได้เจอคนที่เรารู้สึกว่าเขาเก่งกว่าเราเงี้ยมันมันยิ่งทำให้เรา challenge แล้วก็สนุกกับการแสดงมากขึ้น
จุดไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเรายังยังยังไม่เท่าเขาอะอะไร
มันอาจจะเป็นสิ่งมันมันน่าจะเป็นที่ตัวผมเองมากกว่าเพราะว่าเรารู้สึกว่า เราเป็นคนที่ ครับเสียงหวอเสียงหวอมาเสียงหวอมา ตำรวจมาตำรวจมา
อ่ะ
ครับผมก็ถึงไหนแล้ว
เดี๋ยวนะอ่ะแล้วเรา
อ่าเป็นมันเป็นอะไรที่ เหมือนพอเขาอยู่ในวงการมามากกว่าประสบการณ์ชีวิตเขาเยอะกว่าในวงการบันเทิงหรือว่าสิ่งที่เขาได้รับเล่นมาเนี่ยเยอะกว่าเราเราก็เลยรู้สึกว่าเราอะอยากจะมาเอาความรู้แล้วก็ เทคนิคจากพวกเขาอะไรเงี้ยครับ
ได้มามั้งไหมฮะ
ใช่ ก็ได้มาเยอะนะครับเพราะว่าการทำการบ้านของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันแตกต่างกันออกไป
อย่างจากพี่ณเดชน์ได้อะไรมาบ้างอะได้อะไรจากพี่เขาบ้าง
อ่า <laughs> ก็จะเป็นเรื่องของการทำการบ้านครับเพราะว่าพี่ณเดชน์เนี่ยเขาทำการบ้านละเอียดมากผมเคยแอบเห็นบทเขาที่ตั้งอยู่บนโต๊ะอะคือเขาเขียนตั้งแต่ข้างใน ตัวสคริปต์แล้วก็เขียนตรงหน้าปกเลยนะ ว่าแบบ main character ของเขาเนี่ยเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าอ่านไม่ค่อยออกอะไรเพราะเขียนเยอะครับผม
ใบเฟิร์นหรือใบเฟิร์นของพี่เล่นนะเวลาอยู่ในกองเป็นไง
ใบเฟิร์นก็ขี้เล่นแล้วเขาเป็นคนที่แบบ sensitive มาก ถ้าเกิดว่า scene ไหนที่จะต้องดราม่าหรือว่าร้องไห้เนี่ยใบเฟิร์นจะถนัดมาก
คาดหวังไหมให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้แบงค์ภาพยนตร์คาดหวัง
เออคาดหวัง
อ่าคาดหวังไหมเหรอครับผมคาดหวังว่ามันจะเป็นภาพยนตร์ที่มอบความสุขให้กับทุกคนที่รอดูอยู่ดีกว่าเพราะว่าหลังจากที่เราเนี่ยเจอเจอกับเรื่องราวเครียดๆมาตลอดตั้งแต่ต้นปีจนถึงท้ายปีผมว่าผมคาดหวังว่าภาพยนตร์เรื่องเนี้ยจะเป็นภาพยนตร์ที่สามารถสร้างรอยยิ้มแล้วก็ความสุขให้กับคนดูได้เยอะๆครับ
ให้จะฉายเป็นเรื่องแรกของของ จี ดี เอส ใช่ไหม
ใช่ครับ
ปีนี้ เดือนไหนนะไม่ใช่เดือนไหน
อ่าสามธันวาครับผมแต่ว่าเดี๋ยวจะมีแถลงข่าวก่อนหน้านั้นครับ
เดี๋ยวนะ